เอาละวันนี้เรามาแนะนำอนิเมะที่เกี่ยวกับวันแม่กันดีกว่านะครับผมบอกเลยอนิเมะเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่สร้างตำนานและบทวิจารณ์ไว้ในโลกออนไลน์เยอะแยะมากมายซะเหลือเกินครับกับอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Okaasan Online นะครับชื่อภาษาไทยคุณแม่ที่มี skill พื้นฐานเป็นการโจมตีหมู่แถมยังตีเบิ้ลได้อีกแบบนี้ชอบไหมจ๊ะนี่คือชื่อไทยของมึงจริงไหมเนี่ยคือเรื่องย่อของเรื่องนี้ครับจะพูดถึงการที่พระเอกกับแม่ของเขาครับนั่นคือคุณมามาโกะเนี่ยหลุดเข้าไปในโลกแฟนตาซีครับและในโลกนี้เนี่ยก็มีความคล้ายกับเกมครับคือมันก็หลุดเข้าไปในเกมนั่นแหละเป็นเกม MMORPG ครับที่คุณแม่เนี่ยมาพร้อมกับ skill สุดเวอร์วังครับแต่พระเอกของเราเนี่ยทำหาอะไรไม่ได้เลยฮะและคุณแม่ครับก็ยังมาในสไตล์แบบคุณแม่สาวสวยสดใสน่ารักครับตามสไตล์ MILF ที่ทุกคนต้องการเลยครับและความรักแม่ลูกของอนิเมะเรื่องนี้ครับค่อนข้างที่จะ present ออกมาได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นการที่คุณแม่เนี่ยพยายามจะชี้นำลูกนะครับและบางทีมันอาจจะมากเกินไปนะครับความรักนะครับความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนาไปนะครับจากแม่กับลูกที่ห่างเหินกันลูกที่เอาแต่เล่นเกมคุณแม่ที่ทำแต่งานบ้านนะครับไม่ได้ค่อยพูดคุยอะไรกันแต่พอเจอกับอุปสรรคในโลกแฟนตาซีครับพวกเขาก็ผ่านพ้นมันไปด้วยกันครับมีความพยายามที่อยากจะตั้งกิลด์สร้างกิลด์นะครับแล้วก็อยากจะเป็นกิลด์นักผจญภัยที่เป็นครอบครัวนะครับออกสำรวจโลกต่างๆในโลก RPG แห่งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่อยากให้ไปหาดูกันนะครับและก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสุดท้ายเช่นกันครับเอาเป็นว่าวันแม่นี่ครับก็ไปใช้เวลากับคุณแม่ซะเถอะครับกับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเอาไว้ที่หลังครับเพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้ครับมันถูกครอบงำด้วยทุนนิยมที่เรียกว่า MILF นั่นเองนะครับไอการที่ตอน OVA มันเปิดมาพร้อมกับฉากที่แบบโอ้โหแม่ลูกนี่เหมือนจะเป็นชู้สาวกันแล้วเนี่ยอันนี้มันก็เป็นทุนนิยมในรูปแบบของพวกที่ชอบ MILF เขาชอบดูกันนะครับก็เลยทำให้อนิเมะเรื่องนี้ครับเล่าความสัมพันธ์แม่ลูกออกมาได้ไม่ค่อยจะดีนักนะครับหากคุณอยากได้ความสัมพันธ์แม่ลูกแบบว่าโอ้โหความรักของแม่แท้ๆเนี่ยเรื่องนี้อาจจะให้คุณไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้สนใจเรื่องนั้นครับแค่น่ารักก็พอแล้วปะครับอนิเมะเรื่องนี้ก็ตอบสนอง need ของคุณได้อย่างแน่นอนครับก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับแล้วก็มีความสุขกันมากๆนะครับ Happy Mother's Day นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบายล็อกเอาท์